อาจารย์คะในขณะที่ พออย่างเยาเนี่ยโดนล้อว่าเป็นลูกไม่มีพ่อท่านก็โกรธแต่พอพยายามไป ขอความจริงจากพระมารดาแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นลูกกษัตริย์พอเพื่อนล้ออีกก็ไม่โกรธทำไมถึงไม่โกรธนะคะ
คือตอนแรกนี่โกรธนะคะเพราะว่า คือโกรธตรงที่ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรคือเหมือนดูถูกแม่ตัวเองนะคะ
ค่ะ
แต่พอไปรับทราบว่าแม่เป็นใครแล้วอันนี้ต้องเป็นความลับ นะคะเป็นความลับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะหนีมาดังนั้นจึงระงับความโกรธเพื่อความปลอดภัยแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นลูกหญิงม่ายแม่มีศักดิ์ตัวเองก็มีศักดิ์
อืมค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะอย่างในพุทธประวัติเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่านก็เป็นพระราชาแล้วก็ไม่ได้ออกบวชแต่ว่าก็เป็นได้ถึงมหาอุบาสกแล้วก็ได้เป็นถึงโสดาบันทีนี้ในปัจจุบันของคนทั่วๆไปเนี่ยที่เหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้บวชแต่ก็มีโอกาสที่จะเดินเข้าสู่กระแสของพระนิพพานเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะอย่างเราอยากจะพ้นจากวัฏสงสารนะคะ
ค่ะ เราพูดถึงพระเจ้าพิมพิสารก่อนนะคะพระเจ้าพิมพิสารมีหน้าที่ในทางโลก
ค่ะ
ที่ไม่อาจจะละทิ้งไปได้นั่นคือความรับผิดชอบนะคะ
อืม ค่ะ
ความรับผิดชอบคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง หน้าที่การงานก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง
ค่ะ
การที่พระองค์ทรงสว่างในธรรมก็สามารถที่จะสว่างในโลกคือสามารถที่จะนำมาใช้เกิดประโยชน์ในทางโลกในหน้าที่รับผิดชอบที่ยังคงอยู่เพราะนั้นพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยจึงปฏิบัติไปด้วยทำหน้าที่ไปด้วยและเอาการปฏิบัติที่ได้มาความสว่างหรือปัญญาที่ได้เนี่ยมาใช้กับทางโลกด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อันนั้นคือเป็นได้คือไล่เรียงมาตั้งแต่เป็นมหาอุบาสกนะแล้วก็ไปถึงพระโสดาบันนะเป็นคำอธิษฐานด้วยนะคะว่าไปอยู่บนสวรรค์ชั้นไหนชั้นไหนอะไรตรงเนี้ยคือมีอำนาจมากเป็นเทวดาที่มีอำนาจมากในที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
นะคะ ทีนี้พูดถึงบุคคลธรรมดาก็เช่นเดียวกันหากว่าเรามีหน้าที่พึงกระทำนะคะแล้วก็ เพราะว่าพุทธองค์ทรงตรัสถึงอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุภิกษุณีพุทธบริษัทสี่เนี่ยทำไมถึงต้องมีอุบาสกอุบาสิกาเพราะว่าจะต้องมีผู้บำรุงทักขิไณยบุคคลในพุทธศาสนานี้
ค่ะ
หากมีเพียงภิกษุเอาทุกคนไปบวชหมด
อืม ค่ะ
นะคะหน้าที่ที่พึงกระทำถูกละทิ้งไปหมด
อ๋อ
ศาสนาจะไม่ยั่งยืนยาวนานผู้บำรุงพระสงฆ์ก็ไม่มี
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นจึงถือว่าเป็น บริษัทสี่จะต้องมีทั้งอุบาสกและอุบาสิกา
ค่ะ
เราก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือก นะคะเพราะว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย
อืมค่ะ
ในสมัยพุทธกาลต่างก็มีที่เป็นเลิศในทางด้านต่างๆและบรรลุธรรมขั้นสูงในที่สุด
อืมค่ะ
นะคะในเพศฆราวาสเนี่ยในที่สุดอาจจะบวชหรือบางทีอาจจะไม่ได้บวชแต่ก็สามารถบรรลุธรรมตั้งแต่ขั้นต้นโสดาบันนะคะไปถึงสกิทาอนาคามียกตัวอย่างเช่นท่านอนาถบิณฑิกะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ค้าขายจนตลอดชีวิตนะคะแล้วในที่สุดท่านก็สำเร็จอนาคามีไม่ต้องกลับลงมาอีกนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะคะที่เป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อย่างเราทุกวันนี้เนี่ยเราก็คือต้องศึกษาพระธรรมอย่างละเอียดว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร
ค่ะ
นะคะคืออย่านอกคำสอนคือสิ่งใดที่พุทธองค์ไม่ได้บัญญัติก็อย่าไปบัญญัติสิ่งใดที่ทรงบัญญัติไว้แล้วก็อย่าไปยกเลิกนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่จะฝึกอุปนิสัยของเราให้ปฏิบัติไปตามกฎระเบียบวินัยในองค์กรที่เราอยู่นับตั้งแต่ครอบครัวโรงเรียนถ้าเป็นเด็กนะคะโตขึ้นก็มาทำงานรู้จักหน้าที่ที่พึงกระทำนั่นเป็นการปฏิบัติธรรมเป็นการฝึก
ค่ะ
ความแน่วแน่ความตั้งใจความสม่ำเสมอ เราสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติธรรมเมื่อปฏิบัติธรรมอะไรได้มันก็จะผลพลอยได้ไปกับการทำงาน
ค่ะ
สมมติเราปฏิบัติธรรมนิวรณ์เราไม่มี
อ๋อ
เราก็เกิดปัญญาเพราะนิวรณ์เนี่ยเมื่อไม่มีคนบุคคลนั้นเนี่ยจะเข้าถึงปฐมญาณ
ค่ะ
บุคคลที่เข้าปฐมญาณเนี่ยจะไม่วอกแวกลังเลหรือหวั่นไหว
อืม ค่ะ
การมองการต่างๆเนี่ยก็จะเห็นตามความเป็นจริง
อืม
คือสามารถคาดการณ์ได้ถูกต้องเห็นไหมคะถ้าได้ถึงปฐมญาณเนี่ยจะเป็นคนที่คาดการณ์ได้ถูกต้อง
อืม
เราก็สามารถทำงานไปด้วยปฏิบัติไปด้วย ต่อมาเข้าถึงฌาน2ฌาน3ฌาน4ก็จะเป็นคนละเอียดรอบคอบมากขึ้น
ค่ะ
เราสังเกตได้เลยค่ะว่าคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ ไปซะทุกขั้นตอนเพราะว่าการฝึกสมาธิเนี่ยลมหายใจจะละเอียดขึ้น
อืม
เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็รู้สึกมันละเอียดไปหมด
อืม ค่ะ
จริยาก็จะละเอียดนะความคิดความอ่านความรอบคอบก็จะมีมากขึ้น
ค่ะ
นี่คือเทียบกันตลอดเวลานะได้ทางธรรมจะได้ทางโลกด้วย
อ๋อค่ะ
บุคคลที่ได้ถึงฌานสี่แล้วอันนี้ยิ่งเป็นบุคคลที่มีบารมี นะคะคือมีความแกล้วกล้ามั่นคงจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
ศีลจะไม่ผิดคือค่อยๆและมีความอดทนสูงจะค่อยๆเป็นไปตามลำดับที่ตัวเองปฏิบัติ
ค่ะ อืม
ดังพระเจ้าพิมพิสารเป็นถึงพระโสดาบันนะพระเจ้าพิมพิสาร
ค่ะ
ในคุณสมบัติของพระโสดาบันคือไม่ยึดติด นะในรักโลภโกรธหลงในรูปร่างกายต่างๆเนี่ยไม่ยึดเอาไว้ของตนศีลก็ถือตลอดชีวิต
อืม ค่ะ อืม
ความเป็นผู้มีศีลทำให้ละโกรธผูกอาฆาตพยาบาทได้ นะคะเป็นผู้ที่ไม่สงสัยในกฎแห่งกรรมดังนั้นพระเจ้าพิมพิสารจึงยอมรับชะตากรรมแต่โดยดีไม่ทุกข์มากเกินไป
ค่ะ อืม
ในชะตากรรมที่ถูกลูกตัวเองจับขังเพียงแต่สลดสังเวชสงสารกรรมของลูกต่อไป
อืมค่ะ
แม้กระทั่งถูกเฉือนเนื้อเท้า
ค่ะ
ทำให้เดินจงกรมไม่ได้พระเจ้าพิมพิสารก็สามารถจะรู้ได้ว่ามาจากกรรมในอดีตในข้อที่เข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ถอดรองเท้า
อืม อ๋อ
คือพูดง่ายไม่ให้ความเคารพนั่นเอง
ค่ะ
ความที่พระเจ้าพิมพิสารเข้าถึงคุณสมบัติของพระโสดาบันก็ไม่เกรงกลัวต่อความตาย
ค่ะ
เพราะว่ามีที่ไปมีคติที่แน่นอนเห็นไหมคะ
อืมค่ะ
การปฏิบัติธรรมนำมาสู่การใช้ชีวิตทางโลก ได้อย่างดี
อืม
ดังนั้นคือบางทีไม่จำเป็นต้องบวชแต่ว่าต้องตั้งใจ ต้องเรียนรู้นะคะในอุณปุปพิกถาบอกฆราวาสให้ทาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักษาศีล
ไม่ค่ะ
ปฏิบัติสมาธิมองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นลำดับอยู่แล้ว
อืมค่ะ
นะคะในความเป็นฆราวาส นอกจากนี้ละการดำเนินชีวิตทางฆราวาส พุทธเจ้าก็ทรงตรัสสอนอีกไม่ว่าจะเป็นสังคหวัตถุสี่ หรือแม้กระทั่งในการทำงานต่างๆก็ทรงสอนอีกเหมือนกันว่าต้องมีฉันทะนะคือมีความพอใจมีความเพียรใส่ใจและตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
เหล่านี้คือสมาธิเมื่อเราเอาเวลาการทำงานที่ตั้งใจแบบนี้ไปฝึกสมาธิในแนวเดียวกันก็ก้าวหน้าสามารถควบคู่ไปได้ทั้งทางโลกและทางธรรม
อืมค่ะ อาจารย์คะธรรมะที่อาจารย์จะกรุณาบรรยายให้ฟังเนี่ยทำให้จุ๋มรู้สึกว่าเข้าใจว่าคนเราทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องทำถ้าเกิดเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอน คิดว่าคงจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วก็เด็กๆน้องๆที่ได้ชมรายการก็คงจะทำหน้าที่ของลูกที่ดีทำให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจคุณพ่อคุณแม่ก็ทำหน้าที่ของคุณพ่อที่ดีที่สุด ก็คงจะได้สิ่งที่ดี ทุกคนนะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ